ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน1,000,000%แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะและทางร้านยังมีไอดีไก่เพชรแบบ Anime Adventure ราคาถูกอีกด้วยถ้าใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้เรามาอยู่กันในเกม Toilet Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผมนะแม่เสียงกูตอแหลเหลือเกินนะคุณผู้ชมอันดับแรกเลยผมนะตั้งแต่ทางตัวเกมนี้คือถูกปล่อยมาหรือว่าจะเปิดมาเนี่ยนะผมนะยังไม่มีการอัปเดตเลยนะครับผมนะฮะหมายถึงยังไงนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันทำการปิดตัวลงไปนะครับผมนะฮะเรื่องของลิขสิทธิ์หรือเปล่านี่พี่ไม่แน่ใจนะครับผมนะซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาแบบว่าปิดไปเลยนะครับผมนะแล้วก็กลับมาเปิดใหม่อีกทีนึงเนี่ยหลังจากที่เขากลับมาเปิดนั้นเขาบอกว่ายังไม่เคยนะครับผมนะฮะอัปเดตเลยนะครับผมนะล่าสุดเลยมันก็กลายเป็นอัปเดตเลยนะอัปเดต 62 นั่นเองนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ ซึ่งในอัปเดตหน้าเนี่ยนะครับผมนะฮะจะเป็นอัปเดต 65 นะครับผมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะพอดีกูอ่านข้อมูลมาน้อยนะคุณผู้ชมซึ่งอยากจะบอกว่านะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอัปเดต EP ต่อไปนั่นเองนะครับผมนะเป็น EP 65 นะคุณผู้ชมฮะซึ่งเขาบอกว่านะครับผมนะทางตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครมาใหม่นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฝั่งตัวละครของเราหรือว่า unit ของเรานะครับผมนะรวมไปถึงทางด้านของมอนนะครับผมนะฮะหรือว่า unit หรือว่าบอสหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็มีมาใหม่ด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าจะมีรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะแต่ก่อนอื่นนะผมนะขอคนละ1ไลค์ได้ไหมเอ่ยนะครับผมนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะใครไม่ชอบไม่เป็นไรก็กดให้หน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะฮะแค่คนละ1ไลค์นะถ้าใครกด2ทีกูใส่หน้าเลยนะครับผมนะนะฮะเอาทีเดียวพอนะคุณผู้ชมอันดับแรกเลยผมนะรู้สึกว่าตัว mythic ของเรานะครับผมนะฮะณปัจจุบันมันมีแค่3ตัวนะครับผมนะแต่พี่มีแค่1ตัวนะครับผมนะยังหาเก็บไม่ครบนะครับผมนะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องการหาสุ่มให้ได้นะครับผมนะอะไรประมาณนี้ซึ่งในปัจจุบันนะครับผมนะอย่างที่พี่บอกก็คือมันมีเพียงแค่3ตัวเท่านั้นนะครับผมนะฮะแต่หลังจากอัปเดตที่จะมาถึงนี้จะมีเพิ่มมาอีกตัวนะครับผมนะเขาบอกว่าได้ยินคร่าวๆนะครับผมนะฮะคือจะเป็นทางด้านของคิริโตะร่างใหม่นะครับผมนะฮะเป็นตัว mythic ใหม่นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ที่ได้ยินมาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะอัปเกรดถูกกว่าไททันสปิเกอร์แมนด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็จะโหดไหม อันนี้พี่ยังบอกไม่ได้นะครับผมนะว่ามันโหดกว่าหรือว่าเก่งกว่าหรือเปล่านะครับผมนะอะไรประมาณนี้ ตัวต่อมาในอัปเดตถัดไปเนี่ยนะครับผมนะเป็นทางเจ้าของ Jetpack Dark Speaker Man นะครับผมนะก็จะเป็นทางด้านของ Dark Speaker Man ในเวอร์ชันของ Jetpack นั่นเองนะครับผมนะก็มี Jetpack อยู่ข้างหลังอะไรประมาณนี้นะครับผมล่าสุดเนี่ยนะผมนะทางเจ้าของ Jetpack ในปัจจุบันเนี่ยนะผมนะก็คือตัว ตัวไหนวะตัวไหนวะเนี่ยหาก่อน jetpack กูไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย jetpack กูนี่ jetpack ตัวนี้นะครับผมนะซึ่งไอตัวนี้เนี่ย damage มันค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วนะครับผมนะตีช้าด้วยไม่ใช่ช้าดิประมาณ1วิก็ 10,000 ก็เอาจริงก็คือมันก็ค่อนข้างที่จะโหดนะเป็นตัวแบ่งได้ตัวหนึ่งเลยนะครับผมนะเป็นตัว damage หลักเลยก็ว่าได้นะครับผมนะสำหรับ Jetpack Cameraman ของเราตัวนี้นะครับผมนะระดับ Exclusive ด้วยนะครับผมนะและเขาจะบอกว่าในอนาคตนะครับผมนะไอเจ้าตัว Speaker Man ตัวนี้นะครับผมนะตัว Dark Speaker Man เนี่ยมันจะเป็นระดับของ Exclusive นะครับผมนะที่เป็นร่างอัปเกรดนะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่าจะมี Jetpack เข้ามาด้วยนะครับผมนะมันก็คือแบบว่าสามารถที่จะลอยอยู่บนฟ้าได้นะครับผมนะแล้วก็คิดว่าน่าจะโหดกว่านะครับผมแต่เท่าที่ดูมานะผมนะเขาบอกว่ามันจะตีช้ากว่าด้วยนะครับผมนะแต่ว่าระยะการโจมตีเนี่ยจะกว้างมากเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเป็นยังไงก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับและตัวละครอีกตัวนึงผมนะรู้สึกว่าจะไม่มีรูปภาพให้เราดูนะครับผมนะฮะพี่พยายามหาแล้วแต่มันหาไม่ได้นะครับผมนะแล้วเขาบอกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมีคุณค่าทางตลาดที่สูงมากนะครับผมนะฮะสูงขนาดไหนก็ตัวที่สูงที่สุดนะตอนนี้ก็จะเป็นทางเจ้าของไอตัวนี้นะครับผมนะฮะก็คืออันนี้นี่ตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะล่าสุดที่พี่ถามราคาตลาดก็อยู่ประมาณเท่าไหร่นะ 2,500 นะครับผมนะฮะ 2,400 2,500 ประมาณ 2,000 up แล้วกันคุณผู้ชมฮะเจ้าSpider TV นะครับแต่เขาบอกว่านะผมนะในอัปเดตถัดไปจะมีตัวละครตัวนี้แหละนะครับผมนะที่มีคุณค่าทางตลาดหรือว่าราคาตลาดเนี่ยสูงปี๊ดเลยนะครับผมนะแต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่อาจจะเท่ากันก็เป็นไปได้นะครับผมนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันจะโหดขนาดไหนด้วยนะครับผมนะฮะทางเอ็มมินเขาก็ไม่ได้ใบบอกอะไรมามากมายนะครับผมนะเขาแค่รู้แค่ว่ามันจะแพงกว่าเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะโอเคก็จบไปแล้วนะครับผมนะสำหรับตัวละคร unit ฝ่ายเรานะครับผมนะที่สามารถสุ่มได้นั่นเองนะครับผมนะตัวแรกก็คือเรื่องของเจ้าตัวคิริโตะร่างใหม่ก็คืออันนี้นะครับผมนะอีกตัวหนึ่งก็เป็นทางด้านของ Jetpack Dark Speakerman นะครับผมนะก็คือตัวนี้แล้วก็มี jetpack อยู่ข้างหลังนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่ามันจะโหดขนาดไหนด้วยเช่นกันนะครับผมนะแต่เขาว่ามันตีช้าแต่ว่าตีไกลขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็อีกตัวนึงผมนะฮะพี่บีรูปภาพให้ดูก็รู้สึกว่ามันจะแพงกว่าตามท้องตลาดด้วยนะครับผมนะราคาสูงมากอะไรประมาณนี้ และต่อมานะผมนะเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวละครฝั่งศัตรูกันบ้างนะครับผมนะฮะหรือว่าไอ้เจ้าโถส้วมนั่นเองนะครับผมนะว่ามีตัวอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมนะฮะเราไปเจอกันตัวแรกกันเลยคุณผู้ชมเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนนะครับผมนะฮะมีชื่อว่า Sodium Rocket Toilet นั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นโถส้วมติดอาวุธนะคุณผู้ชมมีปืนเลเซอร์ได้นะครับผมซึ่งการทำงานของมันเนี่ยรู้สึกว่าเวลายิงโดนศัตรูหรือว่า unit ฝ่ายเราเนี่ยมันทำการติด stun ได้นั่นเองนะครับผมเอ้ยมึงจะมาบังกูทำไมเดี๋ยวฮัลโหลนะฮะแม่แห่กูถ่ายคลิปอยู่ฮัลโหลก็มีประมาณนี้ผมนะสำหรับตัวแรกของเรานะครับผมนะก็เป็นตัวละครตัวใหม่นะครับผมนะฮะแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมาโผล่ในด่านใหม่ไหมหรือจะอยู่ในด่านเก่าหรือจะเป็นบอสตัวเก่าอะไรก็ไม่ทราบนะครับผมนะก็ต้องรอดูแล้วกันว่ามันอัปเดตมานั้นมันจะอยู่ในด่านไหนนะครับผมนะฮะและตัวต่อมาของเรานะผมนะเป็นทางด้านของ Dual Cloud นะครับผมนะฮะเป็นตัวนี้เลยนะฮะมีกรงเล็บแหลมๆด้วยนะครับผมนะกูรู้ว่าตัวเกียบอะไรประมาณนี้ผมนะแหมน่ายืมไปกินชาบูจังเลยนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะฮะแต่บอกก่อนว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยข้อมูลไม่ค่อยชัดเจนนะครับผมนะฮะข้อมูลสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยน้อยมากเลยนะครับผมนะไม่รู้ว่ามันจะโหดยังไงนะครับผมนะมันจะวิ่งไวไหมหรือมันจะถึกเป็นพิเศษ หรือว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะสำหรับข้อมูลของตัวละครตัวนี้นะครับผมนะรู้แค่ว่ามันมีกรงเล็บนะครับผมนะฮะขอยืมไปจิ้มอะไรนะชาบูได้ไหมนะครับผมนะและมอนตัวที่3ของเราเนี่ยผมนะฮะหน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะคล้ายๆกับระเบิดประทัดอะไรประมาณนี้นะผมนะชื่อของมันก็คือ Explosive นะครับผมนะอ่านผิดขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะฮะ Flying Toilet นั่นเองนะครับผมนะตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะ โหดเลยนะครับผมนะฮะเป็นตัวละครที่สามารถระเบิดตัวเองได้นะครับผมนะเมื่อมาเดินทางมาถึงมอนของเรานะครับผมนะในระยะของมันเนี่ยมันทำการระเบิดเป็นวงกว้างนะครับผมนะฮะทำให้มอนของเรานั้นหรือว่า unit ของเราเนี่ยติด stun ได้นั่นเองนะครับถ้าถามว่ามอนตัวที่มันระเบิดเนี่ยมันไปไหนอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันจะระเบิดแบบไหนนะครับผมนะอาจจะระเบิดแล้วเดินต่อหรืออาจจะระเบิดแล้วหายไปเลยหรืออาจจะระเบิดแล้วแตกแยกเป็น 3-4 ตัวตัวเล็กๆอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะก็ต้องรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมฮะและมอนตัวสุดท้ายของเรานะครับผมนะก็คือเจ้าตัว Airplane ตัวนี้เลยนะครับผมนะเป็นตัว Airplane Toilet นะคุณผู้ชมฮะซึ่งสามารถที่จะขี่เครื่องบินได้นะครับผมนะหรือว่าตอร์ปิโดหรือว่าขีปนาวุธอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเร็วสูงมากนะครับผมนะฮะโอ้โหมากขนาดไหนกูก็ไม่รู้หรอกนะครับผมนะเขาบอกว่ามันเร็วมากนะครับผมนะฮะคือแบบว่าโอ้โหถ้าทำ damage ไม่เพียงพอคือแป๊บๆวิ่งเข้าฐานเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมอาจจะเป็นประมาณนั้นก็เป็นไปได้นะครับผมนะถามว่าเร็วขนาดไหนก็ไม่มีใครทราบหรอกนะครับผมนะและที่สำคัญคืออาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือไม่มีก็เป็นไปได้นะครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้ผมนะสำหรับมอนที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมนะฮะสำหรับมอนใหม่หรือว่าบอสใหม่หรือว่าตัวอะไรก็ไม่รู้เลยนะครับผมนะมันจะมีทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับผมนะฮะตัวแรกนี่ผมนะฮะรู้สึกว่าจะติดอาวุธมานะครับผมนะทำให้ติด stun นั่นเองนะครับผมนะอาจจะยิงด้วยความเร็วแสงอะไรประมาณนี้นะครับผมนะน้องๆอีกตัวหนึ่งนะรู้สึกว่าจะเป็นกรงเล็บนะครับผมนะรู้แค่ว่ามันมีกรงเล็บแค่นั้นเองนะครับผมนะข้อมูลไม่มีนะครับผมนะสำหรับตัว Dual Crown Toilet ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมอีกตัวหนึ่งนะผมนะรู้สึกว่าจะเป็นทางด้านของเจ้าตัวระเบิดนั่นเองผมนะเมื่อระเบิดจะทำให้มอนของเรานั้นหรือว่า unit ของเราเนี่ยติด stun ได้นั่นเองนะครับผมนะฮะและตัวสุดท้ายนะผมนะรู้สึกว่าจะเป็นเจ้า Airplane นะครับผมนะฮะที่สามารถจะวิ่งด้วยความเร็วแสงเลยก็ว่าได้นะครับผมนะฮะก็คือจับจ้องให้ดีแล้วกันอย่าเผลอนะครับผมนะฮะมันวิ่งไวมากนะคุณผู้ชมฮะจะไวขนาดไหนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไวขนาดไหนนะครับผมนะเขาไม่ได้บอกมาเขารู้แค่ว่ามันไวมากเขาบอกแค่นี้นะครับผู้ชมยังไม่หมดนะครับผมนะเขาบอกว่าในอัปเดตหน้าเนี่ยมันจะมีโหมดหนึ่งนะครับผมนะฮะที่ถูกปรับนั่นก็คือ Palm Paradise นะครับผมนะซึ่งโหมดนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนมาใหม่แน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนลงไปเล่นมันไกลมากนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมนะน้องๆตัดเข้ามาในเกมกันนะครับผมนะฮะคือ map เดิมนะปัจจุบันเนี่ยคือมันมีระยะเส้นทางที่โคตรกวนตีนเลยนะครับผมนะคือมึงซิกแซกตรงนี้ไม่พอนะครับผมนะฮะมึงมาตรงนี้เปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บนะครับผมนะรวมไปถึงตรงนี้เนี่ยคือมึงอ้อมโลกเลยนะครับผมนะคือมึงอ้อมโลกแล้วก็รู้สึกว่ามันจบช้ามากนะครับผมนะสำหรับแบบนี้ก็คือไม่ค่อยมีคนมาเล่นนั่นเองนะครับผมนะฮะและในอัปเดตหน้าเดี๋ยวนะผมนะก็เลยมีการปรับเปลี่ยนมาใหม่คุณผู้ชมสังเกตเห็นทางเส้นนี้ไหมครับผมนะที่มันเป็นสนิมอยู่เนี่ยอยากจะบอกว่ามันจะมีการปล่อยมอนมานะครับผมนะฮะก็คือว่ามอนสามารถออกจากทางนี้ได้เป็น2ทางนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งเขาไม่ได้บอกมานะผมนะว่ามันจะออกทีละเส้นทีละตัวแบ่งกันออกหรือว่ายังไงนะครับผมนะมันอาจจะออกพร้อมกัน2ทางเลยก็เป็นไปได้นะครับผมนะทำให้มอนแบบว่าจบไวขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะแต่ถ้ายากเกินไปนะผมนะกูบอกเลยว่าแม่งไม่มีใครเล่นหรอกนะครับผม คือถ้ามันง่ายเนี่ยอาจจะมีคนมาเล่นอยู่นะครับผมนะอะไรประมาณนี้เพราะว่าลำพังคือด่านนี้แบบนี้เนี่ยมันไกลอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าใช้เวลาในการเล่นเนี่ยนานมากนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมและก่อนจากกันไปนะผมนะหลายคนสงสัยว่ามันจะอัปเดตมาเมื่อไหร่ล่ะพี่นะครับผมนะพี่อาจจะตอบให้ไม่ได้แน่นอนนะครับผมนะอาจจะผิดพลาดหรืออาจจะคลาดเคลื่อนก็ได้นะครับผมนะฮะแต่ทางแอดมินเขาบอกมาว่ามันจะมาก่อนวันฮาโลวีนนะครับผมนะฮะซึ่งวันฮาโลวีนเนี่ยก็คือเดือนนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็วันฮาโลวีนจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ประมาณวันที่ 30 หรือ 31วันพี่จำไม่ได้นะครับผมนะก็ถ้าก่อนเนี่ยก็คือน่าจะเป็นประมาณช่วงก่อนวันที่ 31 แน่นอนนะครับผมนะอาจจะเป็นปลายเดือนนี้ใครจะไปรู้นะครับผมนะน้องๆใช่เกือบลืมเลยนะครับผมนะสำหรับอัปเดตหน้าเนี่ยมีอีเวนต์ใหม่มาด้วยนะครับผมนะเกี่ยวกับอีเวนต์ฮาโลวีนแน่นอนนะครับผมนะฮะแต่ถามว่าอีเวนต์ฮาโลวีนเนี่ยมันจะมีอะไรมาใหม่หรือเปล่าหรือว่าจะให้เราทำการลงดันหรือเก็บอะไรหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับผมนะฮะยังไงก็ลองมาเล่นกันดูแล้วกันว่าอีเวนต์ข้างหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราสะสมหรือเปล่าอาจจะมีตัวละครลับนะครับผมนะที่มีเฉพาะอีเวนต์นี้ก็เป็นไปได้นะครับผมนะยังไงก็ลองมาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมฮะและในคลิปวิดีโอของเราก็มีประมาณนี้แล้วกันนะผมนะถ้าใครชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอ spoil แรกของพี่นั่นเองนะผมนะสำหรับเกม Toilet Tower Defense นะครับผมนะในอนาคตเนี่ยอาจจะได้เห็นของพี่เนี่ย spoil เยอะๆเลยนะครับผมนะถ้าใครชื่นชอบข่าวสารข้อมูลแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยก็แล้วกันนะครับผมนะน้องๆและขอเตือนอะไรบางอย่างนะผมนะสำหรับข้อมูลเกมในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะผมนะที่พี่ spoil ไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อเลยนะครับผมนะฮะยามใดที่เกมมันยังไม่อัปเดตออกมานะครับผมนะอะไรประมาณนี้โอเคในวันนี้เราลาไปก่อนแล้วนะครับผมแต่ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับโอ้โหพี่โคตรชอบเลยค่ะมันสั้นดีคุณผู้ชม
So you're still thinking.